ร้าน kawip Shop มีบริการจำหน่าย unit map ต่างๆ เช่น Skibidi Tower Defense และก็ map Toilet Tower Defense และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตัน map Blox Fruits อีกด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยต้องร้าน kawip Shop เท่านั้นนะครับผม รับของอย่าลืมทักไปที่เพจ kawip Shop ด้วยนะฮะ โอเคนะครับในคลิปนี้เป็นการตามหาซามูไร อี พี ที่สองนะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปดู อี พี แรกก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผม คุณจะได้เข้าใจถึงเหตุการณ์ในตอนนี้ว่ากูกำลังจะทำอะไรอยู่นะฮะ โอเคครับ ก็ยังดีครับที่รหัสหลักผมนะฮะ มีคูณสองครับ ก็ยังก็ยังดี เราก็จะลงเปิด wave ไปก่อนครับ แล้วก็ให้รหัสหลักฟาร์มตัวเงินไปนะฮะ เพราะว่ากูไม่ได้จะมีสี่มือ กูมีแค่สองมือ ไอเวนตอนนี้รหัสหลักผมก็ฟาร์มตัวเงินครบแล้วนะครับ แล้วก็จะให้เขานั้นวาง cinema แล้วต่อไปเราก็ไปฟาร์มตัวเงินได้เลย มันก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเรานั้นจะได้เจ้าตัวซามูไรหรือเปล่า แต่คงยากแน่นอน ต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับว่าเรานั้นจะลงแค่ร้อย wave เท่านั้นนะฮะ เราจะลงแค่หนึ่งร้อยหนึ่ง wave ก็พอนะครับผมก็พอว่าถ้าเกิดลงสูงๆไปเนี่ยมันก็จะเสียเวลาเปล่าๆครับ แล้วเราก็จะรีไปเรื่อยๆครับจนกว่าเรานั้นจะได้ซามูไร ถ้าเกิดคลิปนี้ลงช้าก็ไม่แปลกไอ้เหี้ยกูแม่งต้องมาฟาร์มแบบฟาร์มแบบยาวๆเลยและนี่ก็คือกองทัพที่จะจัดการเจ้าพวกสกิบิดี้ โอ้โห แบบพอสกิบิดี้เดินมาใช่ไหม แล้วแม่งก็โดนฆ่าตายไงสงสาร โอ้โห ดูเลือดบอสยุบดิ เรียบร้อย ตายแล้ว มึงตายแล้ว See you again เว้ยโอเค ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตาแรกนี้เรานั้นจะได้เจ้าตัวซามูไรหรือเปล่า นะฮะ บางทีเออพี่เขาอาจจะได้ซามูไรก็ได้ ใช่ไหมครับพี่ อ้าว เขาไปตอบกู มึงยิงกูเหรอฮะ ฮะ มึงยิงกู มึงยิงกู โอเค ถึงเว็บที่นี่ละ หนึ่งร้อยหนึ่ง เดี๋ยวเรานั้นจะทำการให้รหัสหลักของผมนั้นมาขายตัวกันเลย ประมาณนี้นี่ไง บ้านฉันกำลังจะแตกอย่างนั้นเหรอ เฮ้อทีเดียวกูแม่งกูตายเลย แล้วจบกันในภายในยี่สิบนาทีครับ เท่ากับว่าเราจะมีโอกาสลุ้นซามูไรประมาณยี่สิบเจ็ดรอบ ต่อชั่วโมงนะฮะ ไอ้ที่ผมนะเข้าใจ ซามูไร โอ้โหไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ซามูไรกลับล็อบบี้ก่อนครับ โคตรน่าแซดกูไม่ได้ซามูไร ฮ่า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 ฉันมีสิทธิ์ที่จะได้สุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งหรือเปล่า ใช่ ฉันมีสิทธิ์ที่จะได้สุ่ม ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป เฮ้ย มันเลยแค่นิดเดียวอ่ะโอ้ สุ่มแกเครียด กูเครียดก็เดิม มา เราได้อะไรมาบ้างไหนขอเช็คเลยสิ นี่ กูได้ตัวนี้มา กระจอกโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลงกันเลย ต่อเนื่อง let's go เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเอ่อลงตัวเปิดเว็บเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเคตรงนี้ผมตันแล้ว ต่อไปครับมาอัพไอทาวเวอร์ภาพเดิมๆไอเวน แล้วมึงจะให้กูเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะ โอ้กูได้เจมมาว่ะแม่งเอ๋ ไม่เป็นไร เอามาก่อน เพื่อเจมเราอาจจะได้ใช้นะครับผม โอเคครับตอนนี้บอสได้ทำการออกมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าบอสนั้นโอ้โห จะทำการเลือดลดแบบรัวๆ แช่แข็งบอสไป บอสแม่งไม่ได้เดินเลยบอสแม่งแสจัด ตุ่ม โอ้โหเกือบนิ่มเลยอะ ฮะ หนึ่งร้อยเจมอีกแล้วเหรอ นี่มึงบ้าปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะเอ่อตัดภาพไปตอนเวฟหนึ่งร้อยหนึ่งกันเลยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ wave ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะขายตัวเลยนะฮะ โอเค มาดูซิว่าเราจะได้ซามูไรหรือเปล่า ชื่อว่า ที่กูตาฟาดไปแน่เลย เป็นไปไม่ได้อะ ฉันไม่ได้ซามูไรงั้นเหรอ กลับล็อบบี้อีกรอบ โอเค ควรจะไปสุ่ม buff ไหม สุ่ม buff ให้เจ้านี่ดีกว่า ไม่ใช่มึง นี่ ขอไปว่าแพรมก็ได้ไหมพามสาม Assassin สวย Assassin ก็ได้ เออ ค่อยคุยกันง่ายหน่อย ตรงนี้ผมมีเงินอยู่แปดพันนะฮะ เออ สุ่มดีกว่า เออ อารมณ์มันดีไง อารมณ์มันดีก็สุ่มๆไปกัน อารมณ์กูเริ่มไม่ดีแล้ว ไปครับ ไปกันต่อ เอ่อ หลังจากนี้อาจจะเป็นช่วงแบบ เอ่อ ผมไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่า เราจะแบบ อะไรล่ะ เราจะ speed ไปเลยครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าตอนนี้เราเสียเวลามามากพอแล้ว โอเคครับ ถ้าเกิดเห็นเสียงผมมันแปลกๆแบบนี้ เอ่อ ก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ไมค์ตัวใหม่มา เสียงก็อาจจะแปลกๆ หรืออาจจะปกติดี ไม่แน่ใจเหมือนกัน และเมื่อ เอ่อ สามตาหรือสองตาที่แล้วกูจำไม่ได้นะฮะ เอาไปฟาร์มมาแล้วกูไม่ได้ซามูไรเลย ไอเวน นี่ก็จะออกมาล็อบบี้กันก่อนนะครับ เพราะว่าเบื่อ อืม ผมขอ sell ตัวที่มันเป็นขยะ ก่อนนะปะประมาณนี้เหลือตัวแค่นี้พอ เอ่อ ไอโทเวอร์ มึงอยากเอาเปลี่ยน buff ให้กับไอ Titan Cameraman วะ buff มันในนั่นเกิน มันเป็น buff พามอะไม่ต้องการอะ จะได้ buff พวก buff เอ่อ damage speed อะมีไหมชึบโอ้ย กูควรดีใจหรือกูควรเสียใจดีเนี่ย พามสามคือมันลงแค่เอ็นเล่ไม่ได้ไงถ้าเกิดเราจะเอาพามสามลงคือเราจะไอ้นั่นไม่ได้เลยนะ เออจะอะไรดีจะเลือก buff damage หรือ buff speed ไม่ได้เลยนะครับ ช่างมันช่างมันไป เดี๋ยวเราไปเริ่มลงในตาแรก ไม่ใช่ตาแรกสิตาที่เท่าไหร่วะ ตาที่สี่นะครับ ว่าเรานั้นจะได้เจ้าตัวซามูไรมาหรือเปล่า โอเคครับดูเหมือนว่าตอนนี้บอสจะมาแล้วนะ ดูกันสิว่าว่าบอสนั้นจะ แทบไม่ได้เดินอะดูบอสดิ อือหือ ดี พี เอส เจ็ดหมื่นนี่มันทรงพลังจริงๆเลย ตายเรียบร้อย โคตรชิวอะบอสแล้วใครมันเอาตัวเงินมาวางนี่ เพชร กูได้เพชรเหรอ เฮ้ยขอซามูไรได้ไหมเพื่อน ขอซามูไรเหอะนะ โอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงเอ่อ wave ที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับผม อีกแค่หนึ่ง wave เท่านั้นก็จะถึง ซามูไรมาหรือไม่ อืมซามูไรไม่มาอีกแล้วถึงเวลาขายตัวแล้วสินะ เรียบร้อยครับ enjoy ครับผม มาดูซิว่าเรานั้นจะได้เจ้าตัวซามูไรหรือเปล่า หรือเรานั้นจะเกลือไปดูกัน ชุบซามูไรมา สอง scientist มึงเอามาทำไมกูมีแล้ว มานะครับในตานี้เราจะลงกันแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับผมนะฮะ เราควรแวะไปสุ่มไหมแวะไปสุ่มสักครั้งหนึ่งเพื่อดวงจะมา มาให้เราแวะไปสุ่มกันสักรอบหนึ่งนะครับผม บูดวง ถ้าก็จะบูดดวงนี่ต้องไอ้นั่นด้วยเอ่ออะไรนะ ต้องออกเซิร์ฟด้วยเพื่อบูทแม่งไม่ทำงานกูเป็นมาหลายรอบแล้วเวน มา let's go เฮ้ย เฮ้ย mythic มา สวยงามอารามแท้ หมดแล้ว โอ้โห กูสุ่มได้ไม่กี่ตัวเองอะแม่งหมดแล้วอะ เฮ้ยเราได้ mythic ว่ะ กริส Cameraman What the fuck เราจะไปตามหา ซามูไรกันต่อเลยนะครับ ไป เหมือนเดิมครับ ภาพเดิมๆครับผม ไม่มีอะไรเป็นเป็นแปลงเลยภาพเดิมๆที่เดิมๆ ที่เรานั้นเคยผ่าน ไม่ใช่ โอเคครับเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ รหัสหลักผมอัพตัวเงินตามไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็ถึงตาระวางมั้ง อือหือ โลกตายห้ามห้าอีกแล้วกู โอ้โห นี่มึงจะได้แต่เหรียญเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะไอเวน เหรียญอีกแล้ว โอ้โห มึงให้เหรียญกูเยอะเกินไปไหมเนี่ยฮัลโหล จี เอ็ม ขอซามูไรสักตัวหนึ่งเถอะนะ เออ โอเคครับ ตอนนี้บอสได้ทำการออกเป็นที่เรียบร้อย และดูเหมือนว่าบอสเรานั้น เออกูลืมกด skill counter และดูเหมือนว่าบอสเรานั้น ตานี้จะอึดทึกทนผิดปกติ เราต้องทำการเออหยุดกองกำลังบอสไว้ด้วย Ice Tower เพราะว่าตานี้เขานั้นเดินเร็วผิดปกติ ชึบ พลังแห่ง ดี พี เอส เจ็ดหมื่นเราจะสามารถ ฆ่ามันได้หรือเปล่า จังหวะนี้เรียบร้อย บอสตายยังไงดาครับผม อือหือ เข็มปี โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง wave ที่ร้อยแล้ว เราก็ยังเกลือเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน นะเดี๋ยวผมจะทำการ ขายตัวกันเหมือนเดิมเลย โอ้โห กูแหลกชิบหาย มาดูซิว่าเรานั้นจะได้ตัวอะไรมานะครับผม ซามูไรซามูไร โคตรเกลือ แต่ยังไงก็ได้สี่ร้อยจิมแล้ววะ แต่แม่ก็เกลือ โคตรเกลือเลยบอกแค่นี้แหละ